ครับน้องๆครับหลังจากที่เรานะครับได้ทราบแล้วนะครับว่าอุปกรณ์การแข่งขันคำคมมีอะไรบ้างนะครับตอนนี้เราเข้าสู่ขั้นตอนการเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ต้องมีผู้เล่นนะครับสองฝ่ายนะครับแต่ละฝ่ายก็จะสุ่มครับจับตัวเบี้ยที่อยู่ในถุงนะครับคนละหนึ่งตัวก่อนนะครับสมมุติว่า พี่พิก้าจับเลยนะครับ ครับได้สระอำนะครับ ส่วนคู่แข่งครับจับได้ฉอชิงนะครับ ผู้ที่ได้เริ่มเล่นก่อนนะครับก็คือคนที่จับได้พยัญชนะนะครับตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับ ใครจับได้กอไก่นะครับก็เริ่มก่อนขอไข่นั่นเองนะครับในกรณีที่จับได้พยัญชนะเช่นฉอชิงนะครับ กับจับได้ สระอำนะครับพยัญชนะมาก่อนสระนะครับให้คนที่จับได้พยัญชนะเริ่มก่อนเพราะฉะนั้นนะครับฝ่ายคู่แข่งนะครับ ก็จะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับเพราะจับได้ฉอชิงนะครับซึ่งเป็นพยัญชนะ แต่ว่าในกรณีนะครับที่จับได้สระนะครับทั้งคู่เลยนะครับเช่นพี่บิก้านะครับจับได้สระเอ คู่แข่งนะครับจับได้สระอะแบบนี้นะครับ เป็นสระเหมือนกันนะครับแม้ว่าจะคนละตัวกันก็ให้เริ่มจับใหม่นะครับทั้งสองฝ่ายจะต้องสุ่มจับตัวเบี้ยใหม่นะครับ ในกรณีที่นะครับ มีคนจับได้ตัวแบงค์แบบนี้คือตัวว่างนะครับ จะต้องเป็นผู้ที่ได้เริ่มเล่นก่อนเสมอเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ใครจับได้ได้เริ่มก่อนเสมอนะครับ เอาละครับ พอรู้แล้วนะครับว่าใครจะเป็นคนที่ได้เริ่มเล่นก่อนนะครับเราจะลงจากจุดนี้ครับเขาเรียกว่าจุดกึ่งกลางของกระดานนะครับ ซึ่ง กรณีเมื่อกี้นะครับคู่แข่งจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ สมมุติว่าคู่แข่งนะครับ ก็จับได้ตัวเบี้ยขึ้นมาแล้วนะครับต้องจับทั้งหมดเก้าตัวนั่นเองนะครับ พอคู่แข่งจับครบแล้วนะครับพี่วิก้าก็จะจับบ้างนะครับก็จับมานะครับให้ครบเก้าตัวเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราจะเริ่มลงเลยนะครับจากจุดกึ่งกลางของกระดาน จะลงแนวตั้งนะครับแบบนี้นะครับไล่ลงมาหรือจะลงแนวนอนนะครับอย่างนี้ ก็ได้นะครับขอให้แค่มีส่วนหนึ่งส่วนใดนะครับของตัวเบี้ยที่ลงไปทับช่องสีชมพูนะครับ เอาละครับ สมมุติว่าจะลงเป็นคำว่า งานะครับ แบบนี้ จะลงแบบนี้ก็ได้นะครับแนวนอนให้งองูทับสีชมพูนะครับหรือว่าจะให้สระอานะครับ ทับช่องสีชมพูก็ได้นะครับก็เลือกเอานะครับ หรือว่าจะลงแนวตั้งแบบนี้ ก็ได้นะครับเพราะว่าสระอามันก็ทับสีชมพูใช่ไหมครับหรือว่าจะให้งองูทับ ช่องสีชมพูแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับพอลงแล้วเราก็ต้องนับคะแนนนะครับว่าคำคำนี้ได้กี่คะแนนนะครับ เราก็จะดูครับ งองูนะครับ มีหนึ่งคะแนนนะครับ สระอา มีอีกหนึ่งคะแนน หนึ่งนะครับ บวกอีกหนึ่งเป็นสอง สองครับ คูณครับ ช่องสีชมพูนะครับ ก็คือช่อง สองเท่าของคำนั่นเอง เพราะฉะนั้นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง คูณกับสองก็เป็นสี่คะแนนครับ คำนี้จึงได้สี่คะแนนนั่นเองนะครับ อ่ะ พอลงไปแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิดที่ว่างใช่ป่ะครับ เพราะฉะนั้นต้องจับครับ ตัวเบี้ยนะครับ จากถุงขึ้นมาให้มันเต็มเก้าตัวเหมือนเดิมนะครับ จับมาแล้วครับ คราวนี้ พอลงไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นตาการเล่นของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือฝั่งคู่แข่ง นะครับ ก็จะลงนะครับ อันนี้สมมติว่าเป็นตัวเบี้ยนะครับ ของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ การลงนะครับ ก็ต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่ง ส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ ของ คำศัพท์คำใหม่นี้นะครับ ไปเชื่อมกับคำเก่านะครับ เช่น สมมุติว่าจะลงเป็นคำว่า นา นะครับ แล้วก็ถือนาขึ้นมาครับ อาจจะเชื่อมนะครับ กับคำเก่าในแนวตั้งครับ เช่น แบบนี้ ลงนาในแนวตั้งใช่ไหมครับ จะเห็นว่ามันเชื่อมกับงองูแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะให้นอหนูครับ มาเชื่อมกับสระอาข้างล่างแบบนี้ ก็ได้เช่นเดียวกันครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะลงแบบเชื่อมนะครับ ก็อาจจะลงโดยการแทนตัวอักษรครับ โดยการดีดนะครับ ตัวอักษรที่เป็นคำเก่านะครับ กรณีนี้งานะครับ เป็นของคู่แข่งที่ลงไว้แล้ว เราก็จะดีดออกไปตัวหนึ่งครับ แล้วก็ลง ตัวอักษรคำศัพท์ของเรานะครับ ลงไปแทนหนึ่งตัว แบบนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมไปนะครับ ซึ่งสังเกตว่าการแทนตัวอักษรครับ เราต้องแทนในแนวตรงกันข้ามกับคำเก่า เช่นอะไร เช่นตอนแรกคำว่างาเนี่ย มันแนวตั้งใช่ไหมครับ ถ้าเราจะลงโดยการแทนตัวอักษรนะครับ เราแทนได้แค่หนึ่งตัว ในแนวตรงกันข้าม อันนี้แนวตั้ง ถ้าเกิดว่าเราจะแทนตัวอักษรนะครับ ด้วยนอนหนู เราก็ต้องแทนในแนวนอนนะครับ เช่นอย่างนี้ แล้วก็เอาไปใส่นะครับ เมื่อลงไปแล้ว เราก็ต้องนับคะแนนนะครับ ว่าได้กี่คะแนน กรณีนี้เราก็จะนับทีละคำนะครับ เกิดคำว่านา สอง สองนาเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะนับครับ หนึ่งบวกหนึ่งนะครับ เป็นสอง คูณอีกสองของคำนะครับ เป็นสี่ นาคำนี้ได้สี่ นาอีกคำนี้ก็ได้สี่เหมือนกัน รวมกันเป็นแปดคะแนนนะครับ เมื่อกี้ตัวอักษรคำศัพท์ใหม่ที่เราลงไปคือนาคำนี้ใช่ไหมครับ นี่นาในแนวนอนคำนี้นะครับ ที่เราลงไปใหม่ เพราะฉะนั้นไอ้คำเก่าเราต้องเอาออกครับ มันก็จะเหลืออยู่ในกระดานแบบนี้นะครับ คราวนี้เมื่อลงไปแล้วก็กลับมาเป็นฝั่งการเล่นของเราครับ นี่ นะครับเราจะลงอะไรดีครับน้องๆช่วยกันคิดนะครับ อ่ะเราก็ดูครับตัวนี้มีคะแนนเยอะที่สุดเลยนะครับ น่าจะลงได้นะครับ ลองหยิบไปลงครับ สมมติว่าเราจะลงนะครับคำว่าฮะ นี่เราจะลงแนวไหนดีครับให้ได้คะแนนเยอะๆนะครับ แล้วก็พิจารณารอบๆมันครับว่า เอ๊ะตรงไหนนะครับที่คะแนนมันเยอะนะครับ จะเห็นว่ามีช่องสี่เท่าของตัวอักษรนะครับสองช่อง ถ้าลงตรงนี้นะครับ ลงแบบเชื่อมนะครับให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งของคำใหม่เชื่อมกับคำเก่า กรณีนี้ฮะนะครับ เป็นคำใหม่ สระอะมันเชื่อมกับนอหนูซึ่งเป็นคำเก่านะครับก็ลงได้หรือจะลงแบบนี้ก็ได้ครับ ให้ฮอนฮูกนะครับเชื่อม ข้างบนนะครับ กับสระอา แล้วก็ต้องลองนับดูครับว่าตรงไหนได้คะแนนเยอะกว่ากันนะครับซึ่งตรงนี้ก็ได้คะแนนเยอะกว่านะครับ การนับก็ต้อง นับคำคำใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับตอนแรกเป็นคำว่านาเมื่อเราลงตรงนี้ไปนะครับเกิดคำใหม่เป็นคำว่าฮะกับคำว่าฮาใช่ไหมครับเราก็ต้องนับทีละคำครับ หกคูณสี่ได้เท่าไหร่ครับหก สี่ ยี่สิบสี่นะครับบวกอีกหนึ่งเป็นยี่สิบห้านะครับ ฮะได้ยี่สิบห้าแล้วฮาได้เท่าไหร่ครับ หก สี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้าเหมือนกันยี่สิบห้าบวกยี่สิบห้าก็เป็นห้าสิบคะแนนนั่นเองเมื่อกี้เราลงคำว่าฮะนะครับที่เราลงไปใหม่ส่วนนาคือตัวเก่านะครับที่คู่แข่งลงไว้ เราต้องเอาตัวเก่าออกนะครับแล้วก็หยิบตัวเก่าออกไปครับ แบบนี้นะครับ น้องๆก็พอจะเล่นเป็นบ้างแล้วนะครับ